เรื่องยางลบอะ อย่าบอกใครนะ
เราขอโทษนะ นายไม่ได้จะมาสารภาพรักเราเหรอ
โอ้ย คือเราจะมาขอนายอ่ะ นายอย่าบอกเรื่องนี้กับใครได้ไหมอ่ะเรากลัวเพื่อนมาล้ออ่ะ
เรื่องอย่างนี้ไม่เห็นต้องขอเลย เรื่องสำคัญอย่างนี้ใครเขาเอามาล้อกันนะ
ทำไมนายเป็นคนดีจังอ่ะ เพราะงี้เอง ถึงได้ชอบ
ฮะ เราขอโทษนะถ้าเราแบบเผลอทำอะไรให้ความหวังของนายไปอะ
เปล่าเราไม่ได้หมายความแบบนั้นเราหมายถึง
หมายถึงอะไร
เออ เอาเป็นว่าช่วย ลืมลืมเรื่องนี้ไปซะ
เดี๋ยว แล้วนายจะโอเคจริงๆเหรอ ทำไมต้องให้เราลืมด้วยอะ ถึงเราจะปฏิเสธนายอะแต่ มันก็ไม่ได้แปลว่าความรู้สึกของนายไม่มีค่านะ
ความรู้สึกของเราอ่ะ
เราขอโทษนะแต่ว่า ถ้าหลังจากเนี้ย นายอยากให้เราช่วยอะไรนายบอกเราได้เลยนะไม่ต้องเกรงใจ เราพร้อมช่วยจริงๆ
ขอต่อยหน่อยสักทีได้ปะ
ฮะ แป๊บนึงไม่ใช่ไม่ใช่กูพูดผิดแป๊บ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 เดี๋ยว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 ใจเย็น
เอาคัพเค้กไหม ถ้าไม่รังเกียจลองชิมดูได้นะเรานึกว่าจะไม่ชอบซะแล้วสิ
เค้กวันนั้นน่ะให้นายนี่เอง เข้าใจแล้ว เฮ้ย จะว่าเราโง่ก็ได้นะ แต่ถึงมันจะจบแบบนี้ เราก็ จะชอบของเราต่อไป นายเปลี่ยนใจเราไม่ได้หรอก
นี่มันคลั่งรักเราขนาดนี้เลยวะเนี่ย